ครับเรามาชมสวนกันว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ ในสัตว์และสวน Engรงค์นะครับ วันนี้จะมาเที่ยวชมสวน Engรงค์นะครับ ก็ มาดูทิวทัศน์รอบข้างก็มีบ้าน อยู่ไม่กี่หลัง นะครับ โอเค เรามาดูก่อน อันนี้คือ เป็นพ่อชำ เราสร้างขึ้นนะครับ เราใช้ในการปลูกผักสลัด ต้นไม้ประดับหน้าบ้านหน้ารั้วเรา อันนี้ต้น มะระขี้นกนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มันหมดรุ่นละ เราก็จะเก็บเอาเฉพาะ เมล็ดเพื่อเอาไปปลูกต่อนะครับเมล็ด เมล็ดของมันเราก็จะไปหว่านต่อนะครับ มันก็จะขึ้นมา หลังจากหน้าฝนนะครับจะขึ้นมาอีก อันนี้แก่ละ ถ้ามันแก่มาก็จะแตกอย่างนี้ครับมันไม่สวยมาก มะระขี้นก จะพาเดินชมสวนนะครับ มะระขี้นกนะครับ ที่เราเก็บมาเมื่อกี้ นี่นะครับผมก็จะนำมาหว่านตรงนี้ เนี่ย พอหลังฤดูฝนปีหน้าครับ เขาก็จะขึ้นเป็นเครือตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็น โฮมสเตย์หรือบ้านอีกหลังหนึ่งในสวนของ ลงครับ แม่งไม่มีใครอยู่แล้วครับ <laughs> รกมากหญ้าก็ไม่ได้ตัดครับเดี๋ยวสักวันไม่ได้ตัด เรามาเจอต้น นี่ต้องเรียกต้นผักเสี้ยวนะครับ นี่ที่ คะน้าเม็กซิโก นะครับเราปลูกเป็น รั้วไว้เลยนะครับ มะละกอนะครับ มะละกอก็จะเป็นพันธุ์ ไม่ค่อยสูงต่ำนะครับก็เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ อันนี้ขนุน หรือมะหนุนนะครับ เป็นปุ๊กเลย โอ้เต็มหมดเลยนะครับ อันนี้ จะใช้ในการประกอบอาหารนะครับ ตำแกงขาย เหลือกินขายนะครับ ต้นมะละกอ รกมากนะครับเดี๋ยว ต้องสักวันต้องมาตัดหญ้า ต้นกล้วยครับ ต้นกล้วย มีต้นพริกด้วยนะครับต้นพริก เนี่ยพริกมีพริกกะเหรี่ยงนะครับเผ็ดมากตัวนี้เผ็ดมากนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาดูนะครับวันนี้ก็กล้าไม้ที่ปลูกนะฮะ ดูกล้ามะละกอที่เพาะไว้นะครับ เมีย ลากลงดินเลยครับ แต่มะละกออินดอร์ อันนี้ก็ กล้าของต้นสับปะรด นะครับ ก็เอามาจากตลาดที่เขาขายสับปะรดนะครับ เอาหัวมา อันนี้ ต้นแอปเปิลกับอะโวคาโด อ๋อนี่ดูเหมือน เป็นก้าของ มะตาเสือ นะครับใบยอนะครับ มีก้าที่ปลูกก็ไม่ได้ลงดินแล้วครับ เดี๋ยวต้องมา ทำการปัดกวาดนิดนึง นะครับ บ้านเล็กในสวนใหญ่อีกหลังหนึ่งของ Engรงค์นะครับ เราจะขึ้นไปดู ก็จะมี หนึ่งห้องนอน โอโถงครับด้านในไม่ได้ตกแต่งครับ ห้องน้ำในตัว นะครับ มีแบบทั้งโถนั่ง กับชักโครกนะครับ ไม่มีใครมาอยู่ทำให้ไม่มีใครมาอยู่ครับ เรียกได้ว่าทำให้ จิ้งจกมาขี้ครับเนี่ยครับเต็มไปขี้ของจิ้งจก วันนี้ก็จะมี ชั้นสำหรับวางของนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทิวจาก ระเบียงนะครับ สวยงามนะครับเป็นวิวสูง ถนนนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นถนนส่วนบุคคลครับเงียบมาก โอ้เรามาเจอสิ่งแรกผลผลิตสิ่งแรกก็คือ โอ้ มะฟักกลมนะครับหรือมะโมนะครับ ผมจะปลูกแฟนผมจะปลูกไว้ ข้างๆรั้วนะให้มันไต่ขึ้นรั้วหนามนะครับ นี่ลูกหนึ่ง ก็ลูกโตมากกำลังเริ่มโตนะครับ อันนี้กำลังเริ่มออกนะครับ แล้วก็จะมีคะน้าเม็กซิโก เป็นแนวไปเลย โอเวอร์วิวหน่อยรอบๆนะครับ มีต้นสัก ไม้ยืนต้นในสวนนะครับ จะสร้างความร่มเย็นนะครับ โอ้มีไก่ที่เราเลี้ยงไว้ด้วยครับไก่งวงกับไก่พื้นบ้านไก่เมือง นี่ครับสตอนะครับ ก็ไปดูในห้างก็ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ นี่คืออีกต้นหนึ่ง นี่คืออีกหนึ่งต้นครับ ในต้นขนุนนะครับ มะเขือพวง อันนี้ต้นลำไยนะครับส่วนมากจะปลูกต้นลำไย อันนี้ต้นมะขามนะครับขามหวานนะครับ ต้นกล้วย ต้นมะม่วงนะครับ รอบล้อมไปด้วย ต้นสักนะครับ อันนี้อีกหนึ่งมุม ต้นสตอนะครับ นี่อีกสตอ ปลูกริมรั้วนะครับสตอ นี่หนึ่งต้นสตอ ตัวนี้ต้นไม้ใหญ่ก็คือต้นไม้ต้นสักนะครับ โอเค พาชมสวนนะครับว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะครับ นู่นที่สูงๆหลังโรงเรียน เล้าไก่เราก็คือต้นลิ้นฟ้านะครับ นี่ก็คือไก่งวง กับไก่พื้นบ้านไก่ชนที่เราเลี้ยงไว้ครับ มาดูแหล่งน้ำที่ใช้ใน การ รดน้ำต้นไม้ในสวนนะครับก็จะมีปั๊ม2ปั๊มนะครับ นี่แหล่งน้ำ ไหลดีมากนะครับ ไม่ต้องพึ่งพา โอ้ปั๊มสูบ ปั๊มติดน้ำมา ตอนนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยแล้วก็มีเบรกเกอร์ควบคุม แล้วก็มี สระน้ำนะครับ สระน้ำธรรมชาติ ก็ประมาณ 15 เมตรคูณ 10 เมตรนะครับ ตอนนี้ต้นมะม่วงนะครับ โอ้ ต้นสักทองก็มีอยู่ ประมาณสัก10 ต้นนะครับ ด้านหลังบ้านก็จะมีต้น อันนี้เขาเรียกว่าต้น กล้วย แล้วก็ต้น ผักฮีนะครับมันเรียกว่าฮี ต้นกล้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลองหลังบ้านนะครับ คลองหลังบ้านก็จะเป็นคลองไส้ไก่หลังบ้าน แนวคลองไส้ไก่ อันนี้ต้นกล้วย ต้น ชะอมหรือต้นผักละนะครับ ก็จะปลูก เรียงกันไปเลย อันนี้ ต้น ลิ้นฟ้านะครับ มีต้นมะพร้าวต้นใหญ่อย่างนี้หนึ่งต้น นี่เนี่ยต้นอะโวคาโด มันจะออกลูกหรือเปล่าไม่รู้นี่นะ นี่มีต้นพริกไทยกำลังเริ่มปลูกนะครับ จะปลูก เอาขึ้นต้นลิ้นฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นคา อันนี้ก็จะเป็น ใบเตยนะครับ มะม่วง พาไปชมสิ่งที่เราปลูกนี่เหมืองไส้ไก่นะครับ หลังบ้าน ตอนนี้น้ำไม่มีละน้ำแห้งละ โอ้ต้น ลิ้นฟ้านะครับ ก็มีฝักอยู่ แล้วก็จะเป็นต้น ชะอมหรือผักละต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้แนวนี้ก็ปลูกต้น ชะอมนะครับ ในต้นสะเดาหรือต้นเสลียม ต้นกล้วยนะครับ ปลูกสลับกันไปนะครับ นี่หนึ่งต้นต้นสะเดา บอน มีสะพานข้ามเหมืองไส้ไก่นะครับ อันนี้ต้นพลูนะครับ ชะพู ตูน อ๋อมะพร้าวต้นนี้ออกลูกละ เดินข้ามสะพานมา อ๋อก็มาเจอส้มโอนะครับ ส้มโอ กล้วย ส้ม นี่ก็จะมีโป่งฟ้านะครับผักกับลาบ หอมมากนะครับหอมมาก โป่งฟ้าโอ้ยอดกำลังเหมาะกับลาบ แล้วก็มีต้นผักหวานนะครับผักหวานก็มี2ต้นต้นโต1ต้น ต้นเล็ก1ต้น อันนี้ก็ต้น ใบยอหรือต้นตาเสือ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนเทศนะครับ อันนี้ก็ ต้นสตอ อันนี้ก็เป็นต้นพร้าวนะครับ แก้วมังกร มะนาวนะครับมะนาวนี่เราไม่ได้ซื้อเลย นี่มะนาว ต้นมะกอกนะครับ ปลูกเอาไว้กินยอด เป็นผัก แกมลาบนะครับ นี่ต้นผักแค ต้นพริกไทยที่เราปลูกยังให้ต้นขึ้นต้นลิ้นฟ้า ปอดีปีเขาหน่อยก่อน ในสวนก็จะมีรังผึ้งด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรือนไก่นะครับที่พักไก่ ครับก็มาด้านข้างของข้างบ้านนะครับ <coughs> ข้างบ้านของ สวนและสัตว์เลี้ยงเอ็นลงนะครับก็จะมีต้น กล้าของสตอที่กำลังเตรียมนะครับเตรียมที่จะเพาะปลูก มีผักสลัดนะครับ ดอกประดับ อันนี้ต้น ผักสลัดนะครับ Red Oak Green Oak นะครับ นี่มีต้น อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะต้นที่เขาใช้ยอดผัก ผัดเอา มันจะอร่อยนะครับเนี่ย หวานหวานคะน้าเม็กซิโกนะครับ เนี่ยต้นเนี้ยปลูกง่ายนะครับ มีก้าระบาลต้นพริกเตรียมที่จะปลูกนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในการประกอบอาหารนะครับเป็นการลดต้นทุนไปด้วย นี่ก็จะเป็นแปลง ของผักต้นโอกับ ต้นหอมนะครับ อันนี้ก็ เป็นผักสลัดนะครับ green oak กับ red oak อันนี้ใช้แบบ ออร์แกนิกนะครับไม่ได้ปลูกลงดินนะครับใช้ลังโฟม ที่เหลือนะครับ เจาะรูนะครับแล้วก็ เอาถุงดำรอง โอเค ด้านข้างก็จะมีนะครับ กระถางเต็มไปหมด มีต้นพริกไทยนะครับต้นพริกไทยนี่ก็ได้มาจากสวนของ คุณณัฐวุฒินะครับ ก็เอามาปลูกเริ่มเลื้อยขึ้นบน เสาที่เราเตรียมไว้นะครับเป็นเสาเก่านะครับ อีกแปลงหนึ่ง อันนี้ผักชีนะครับ กำลังปลูก อันนี้ก็เป็นแปลงผักชีนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น รั้วก็เป็นแก้วมังกรนะครับ ดูต้นพริกไทย ผมชอบนะครับชอบกินต้นพริกไทย เริ่มเลื้อยขึ้นบนเสานะครับ <coughs> อันนี้เป็นฟางนะครับฟางที่เราเก็บมาจาก ทุ่งนาที่เขา รถเกี่ยวข้าวดูดมานะครับ ก็จะมีต้น ผักละหรือชะอมนะครับ ต้นมะกรูด ในต้นมะนาวแล้วก็จะปลูก ต้องเรียกต้นอะไรนะ ต้นกระชายนะครับ นี่ต้นกระชายนะครับ ต้นกระชายนี่ก็เวลาเราซื้อมาจากตลาดแล้วก็มันจะมีรากติดเราใช้ส่วนรากในการ ฝังรดน้ำก็ต้นก็จะออกมาครับครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องได้ซื้อละ มีต้นตะไคร้นะครับ มีต้นถั่ว ดำนะครับอันนี้กำลังปลูก อันนี้เป็นแปลงผักคะน้านะครับ ถ้าเราดูดีๆ ก็จะอาศัย แซมต้นถั่วก็จะมีต้นผักชีนะครับ นี่เต็มเลย นะครับ เพื่อทำให้มันถ้าเกิดร่มนะครับปลูกแซมกันไป ต้นหอม ต้นกะเพรา ต้นมะกอกำลังออกนะครับ มีต้นน้อยหน่า ต้นกล้วย มีพริกก็มี พริกสวยมาก จะถ่ายโอเวอร์วิวให้ดูภาพโดยรวมๆนะครับ นี่ก็จะมีต้น ผักแคนะครับ กะเพรานะครับ ปลูกที่เราชอบนะครับนี่กะเพรา ก็สวยมาก กะเพรานี่ปลูกไม่ยากก็คือ เราใช้เม็ดที่เป็นเมล็ดเงี้ยครับลูดมาแล้วก็หว่านนะครับ หว่านไปมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะออกเป็นรุ่นๆไป ต้นผักชีก็ต้องไม่ได้ซื้อนะครับ ผักชี แล้วก็เริ่มออก นะครับ นี่ต้นมะหนุนนะครับ ขนุน นี่จะมีโรงเรือนที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้ที่ปลูกผักสลัดนะครับ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆ ช่วยติดตามนะครับ ผลผลิตจากสวนเจนรงค์นะครับ วันนี้ ก็ ให้ว่าเรากินอะไร กินอะไรปลูกนั้นนะครับ เหลือกินก็ขายนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ